สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ตามที่บอกไว้นะครับ ว่าจะมา เล่าเรื่องงานจิตอาสาในเรือนจำนะครับ อันนี้เป็นตอนที่1นะ ไม่รู้ว่ากี่ตอนจบ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีจิตอาสาทุกท่านด้วยนะครับ ก็ เริ่มเรื่องก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นอาจารย์อยู่ในโรงเรียน นะครับ สอนดนตรีสากลแล้วก็เป็น รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองอยู่ฝ่ายปกครอง นะครับ อยู่ในโรงเรียนเรียนหนึ่ง ก็เป็นนักดนตรีด้วยนะครับ ก็ได้ทำจิตอาสาช่วยเหลือ คนยากไร้เล็กๆน้อยๆตอนนั้นไม่มีทีมงานไม่มีอะไรนะครับ ก็ทำไป จนมา วันหนึ่งมีคนติดต่อเรื่องของ งานจิตอาสาแรกนะงานจิตอาสาแรกที่เป็นชิ้นเป็นอัน ก็คือที่คนพิการบ้านบางปะกงนะก็คือ มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาว่า อยากได้ วงดนตรีไปเล่นให้คนพิการดู แต่ว่าไม่มีเงินจ้างนะ เราก็เลย ขับรถไปดู ว่ามันเป็นยังไงสถานที่ก็เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ขับรถไปดู พอไปดูก็เห็นว่า มันไม่มีที่ออกกำลังกาย ไม่มีที่ร่มให้กับคนพิการที่เขาใช้ออกกำลังกายนะครับ ก็มีแต่ ร่มไม้นะครับเขาบอกเขาอยากได้ อาคารสักหลังหนึ่งเพื่อ ใส่เครื่องออกกำลังกายไว้ในนั้น แล้วก็ สามารถไปออกกำลังกายได้ในอาคารนั้นได้นะครับ เราก็นั่งก็คิดตรงนั้นก็ คุยกับ อาโบซึ่งเป็นวิศวกรนะอาโบก็เป็นนักออกแบบ ว่าถ้าสร้างตรงนี้มันเนื้อที่เท่านี้เท่านี้มันประมาณเท่าไหร่ อาโบบอกโอ้ยถ้าเราทำกันเองไม่เกิน 40,000 หรอก 40,000 กว่าบาทน่าจะเอาอยู่ ตอนนั้นผมก็ไม่มีตังค์หรอก ก็ตอบตกลงก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบตรงนี้ให้ จะทำให้นะครับ ก็วิ่งหาพันธมิตรนะ <laughs> วิ่งไป พี่บูลนะพี่บูลเจ้าของมิตซูบิชินะอยู่ห้วยกะปินะครับพี่บูล เจ้าของมิตซู ผู้ประกอบการต่างๆที่เรารู้จักนะครับ ทั้ง บ้านใหญ่บ้านเล็กก็เข้าหมดอะ <laughs> เขาไปขอตังค์ทำบุญ ปรากฏว่าได้มา 70,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ สร้างศาลาเสร็จปุ๊บก็เงินที่เหลือก็ ซื้อข้าวสารซื้ออะไรแล้วก็มอบให้ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ไม่ได้เก็บไว้ อันนั้นเป็นศาลาแรกที่เกิดขึ้นที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยว่าก็คือ แล้วก็ดนตรีไปเล่นเขาดูด้วยนะเลี้ยงอาหารกัน สนุกมากสนุกมากเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ไปจัดงานอยู่นั้นมัน หลายๆครั้งไปบ่อยๆนะครับช่วงนี้ยังไปอยู่ยังแต่ไม่ไปจัดงานเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาแล้วก็ไม่ได้จัดอะไรเลย นะครับ ก็ได้ใช้แต่ว่าซื้อขนมไปให้นะครับ แล้วก็กลับ ช่วงนี้ก็จะมีแค่นั้นนะฮะอันนี้ก็เรียกว่า วิธีการที่เกิดมาเป็นจิตอาสาก่อนตอนแรกเลยนะครับ แล้วก็มา งานต่อมาก็เป็นงานของ All for One All for One ก็เป็น คุณเต๊ะสัตวัฒน์เป็นคนก่อตั้งนะคนก่อตั้งคุณเต๊ะสัตวัฒน์ เต๊ะเอ อาจารย์หนึ่ง พี่นัทสุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทยขวัญ สุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับ ช่วยกันก่อตั้งขึ้นมา เราก็ได้ จิตอาสามาช่วยเราเยอะมากนะดาราพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนเลยมาหมดเลยแฟนเครื่องเป็นเค้กมาหมดงานนั้นก็ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในปี5 53 54ที่หนักๆเลย นะครับเขาก็ได้เงินมา 870,000 ตอนนั้นนะครับแล้วก็ไป เปิดโรงครัวที่อุทัยธานี เปิดโรงครัวอุทัยธานีก็ทำ สุสนานอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ <laughs> ได้เงินมาแล้วเปิดร้องเล่นรำร้องรำทำเพลงกัน การแสดงมาพี่โก้ขึ้นไปโชว์เป่าแซกโซโฟนมี สมิธแอนด์เชนคุณสมิธมาสมิธไปเล่นเปียโนพี่โก้เป่าแซกอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็หน้าเซ็นทรัลชลบุรีต้องขอบคุณเซ็นทรัลชลบุรีมากๆเพราะว่า เซ็นทรัลชลบุรีก็ให้สถานที่ฟรี กับ All for One มาตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมา คือเซ็นทรัลชลบุรีให้สถานที่ฟรีน้ำไฟฟรีนะครับเซ็นทรัลชลบุรี ต้องขอบคุณมากๆนะครับให้ความกรุณากับ All for One Thailand ที่ว่าทำงานได้ แล้วก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนในเซ็นทรัลนะเป็นสีสันด้วยเพราะว่า ดาราเยอะ ต้องขอบคุณน้องตัว น้องหยี นะครับก็เอาดารามาช่วยทุกครั้งพาดารามาช่วยร่วมงานกับทุกครั้ง พาน้องแอนนาลิสมาพาน้องกัจจังมาพาเยอะแยะไปหมดเลยพวกน้องที่เป็นจิตอาสาเยอะมากคุณบอลวิทยวัฒน์คนที่มาประจำนะก็ เรียกว่า ทุกท่านเนี่ย เขาเรียกว่า เป็นจิตอาสาที่มาช่วยเรานี่ All for One Thailand เติบโตขึ้นมา เป็นที่รู้จักนะครับจากนั้นก็ ผมยังเป็นอาจารย์โรงเรียน ก็มีวันหนึ่ง ก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา จากคุณน้องพิมลพรนาใจรีบนะครับ ก็ คุณน้องโทรเข้ามาบอกว่าจาก ทัณฑสถานหญิงชลบุรีตอนนั้น ท่านผบ.ก็เป็นท่าน กัลยาณีนะท่านตุ๊กตา บอกว่าอยากจะเชิญอาจารย์มาเป็นวิทยากรสอนดนตรีให้กับ น้องๆผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานหญิงชลบุรี ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงผมไม่รู้จักเรือนจำ ไม่เคยเข้าก็ไม่รู้จักรู้แต่ว่ามันเป็นที่คุมขัง ก็ตอบตกลงก็ไปเลยก็บอกได้ครับ <laughs> ด้วยความใจง่าย ได้ครับ จนบัดนั้นเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่คุณน้องโทรเข้ามาเนี่ยจนถึงบัดจนปัจจุบันก็20 กว่าปี ประมาณนั้น มันเป็น เรื่องที่แปลกของเรา คือ อย่างแรกที่ผมยังไม่ที่เหลืออีกอย่างนึงที่ผมยังไม่ได้ไปสอนก็คือคนตาบอด ผมตกลงกันไว้ตั้งนานแล้วว่าจะไปช่วยคนตาบอดแต่ว่า ผมยังไม่รู้วิธีว่าผมจะไปจับมือเขาเล่นยังไงผมจะไปบอกเขายังไง ผมจะไปจับมือเขาตีกลองยังไงคือผมไม่ทราบว่าตรงนั้น ผมจะทำได้หรือเปล่านะครับจะทำได้หรือเปล่าผมยังไม่ตอบตกลงไปแต่คุยไว้หลายรอบมาก นะครับ แล้วก็ แต่ใช้ฐานหญิงชลบุรีเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมีนักดนตรีมีอะไรไม่รู้เรื่อง พอเข้าไปก็คือ เขามีน้องๆที่สนใจดนตรีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เข้าไปช่วยสอนให้ ก็เริ่มใหม่หมด เริ่มใหม่เพราะผู้หญิงนี่ก็จะไม่มีทักษะอะไรก็เริ่มกีตาร์เริ่มใหม่เริ่มแต่ไล่นิ้วเริ่มแต่ ตั้งแต่โครมาติกเลย1 2 4 2 4 2 4หมดเลย1 ถึง 4นับ1 ถึง 4ตลอดครับนั่งเป็นนับเป็นตามตัวโน้ตตัวดำ นับ1 2 3 4 1 2 3 4นะก็เริ่มเบสก็เริ่มเหมือนกัน ก็ได้นักดนตรีชุดแรกมา ได้ดนตรีชุดแรกมาก็ ถือว่าเก่งนะครับนักดนตรีชุดแรกเราก็ มือเบสได้มา2คนในเวลาในนั้นตอนนั้นเบสเล่นได้2คนนะครับแล้วก็ มือกลองตีได้ 2-3 คนในสมัยนั้นนะ ในยุคแรกนะยุคแรกตีได้ กีตาร์มีหลายคนนะครับนักร้องนำเสียงดีๆเยอะเลยหลายคนเสียงเพราะๆนะครับ คือ จะบอกก่อนว่า น้องๆที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยอยู่ในทัณฑสถานหญิงชลบุรีเนี่ย คือทุกคนน่ะ เขาก็มีความสามารถนะครับมีความสามารถ ในหลายๆด้าน บางท่านก็เก่ง คอมพิวเตอร์ บางคนก็เก่ง เย็บปักถักร้อยบางคนก็เก่งศิลปะบางคนก็เก่งอะไรเงี้ย คือตอนนั้นมันเป็นอะไรที่สนุกมากข้างในเพราะเนื่องจากว่า มันมีทั้งมวยสากลมันมีทั้งดนตรีมีทั้งอะไร To Be One เพิ่งเข้าปีแรกครับปีนั้นปีเราอยู่ไปอยู่นะ To Be เพิ่งเข้ามา To Be เพิ่งเริ่ม เข้ามาในเรือนจำกลายเป็นว่า ทุกสิ่งอย่างมันเริ่มผสมผสานกันนะครับระหว่างงานเล่นด้วยงานเรียนด้วยงานโชว์ด้วย นี่ choice ของเราคือเด็กต้องเล่นได้เด็กต้องได้และโชว์ได้ก็คือว่า ต้องไม่อายเขาในเวลาเล่นนะครับ แล้วก็โชคดีตรงที่ว่าเด็กเราพร้อมใจกันแล้วซ้อมกันซ้อมจริงๆซ้อมกัน9 โมงถึงบ่าย 3 9 โมงบ่าย 3ทุกวันทุกวันไม่มีเว้นเลยไม่เว้นวันเว้นเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ ก็จะซ้อมกัน ตอนแรกก็จะเป็นช่วงแรกๆจะเป็นครึ่งวันก่อนครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายอะไรเงี้ยแล้วแต่ ตอนหลังก็จะทั้งวันนะครับ <coughs> นี่มันทั้งวันได้ว่า ผมลาออกจากโรงเรียนเนื่องจากว่า มีปัญหากันเล็กน้อยเนื่องจากว่าเขาก็ ครูบาอาจารย์ข้างในก็บอกว่า ผมเอาเวลาโรงเรียนไปสอน ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้เอาเวลาโรงเรียนไปสอน มันเป็นการโจมตีกันภายในเมื่อสมัยก่อน มันแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มของ ลูกเขยเจ้าของโรงเรียนกลุ่มหนึ่งกลุ่มผมก็กลุ่มหนึ่ง กลุ่มผมกลุ่มที่เป็นครูที่ทำงาน ส่วนกลุ่มนั้นมันจะอีเด็กเคคาหน่อยพูดกันตรงๆนะกลุ่มนั้นมันจะเละเทะหน่อยว่า ไอ้ครูฝ่ายวิชาการกำลังดูหนังโป๊ในโรงเรียนอะไรเงี้ย อันนี้มีหลักฐานนะไอ้ติ่ง <laughs> ดูหนังโป๊ในโรงเรียนบอกว่าใครเครียด เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะ สมัยก่อนโจมตีกันแต่สรุปแล้วฝ่ายเราพลังน้อยกว่า เราก็ถอยกันออกมานะครับ ก็เลยมีเวลาสอนทั้งวี่ทั้งวัน ท่านตุ๊กตาท่านกัลยาณีเนี่ย ดีกับผมมากๆนะครับ ดีผมมาก เพราะว่า เขารู้ว่าเราว่าง แล้วท่านก็ พยายามดูแลเราทุกอย่างนะเรื่องของ อะไรต่างๆนานานะครับ support เราทุกอย่างตอนสมัยก่อน ไปแรกๆ มันก็ เขาเรียกว่า พยายามจะช่วยเหลือเราอะสมัยก่อนนะพยายามช่วยเหลือเราแต่เราก็รู้สึกว่า เรามาด้วยงานอาสานะเรามาด้วยงานอาสาก็จะอีกอย่างหนึ่ง ทีนี้ การสอนดนตรีข้างในเนี่ย พอสอนไปชิ้นเป็นอันขึ้นมานะครับสอนชิ้นเป็นอันขึ้นมา ก่อนหน้านี้ที่เขาจะรู้จักเราเนี่ย ย้อนกลับไปนิดนึงก่อน ก่อนหน้านี้เราจะรู้จักเราเนี่ยชื่อเสียงเรามันไปทางสอนเด็ก ผมสอนโรงเรียนแรกโรงเรียน แสนสุข เนื่องจากว่า เขาขาดครูดนตรี แม่อ้อยนะครับแม่อ้อย นะครับ ก็ บอกให้เราไป เป็นครูตอนนั้น เป็นท่านแรกที่บังคับให้เราเป็นครูนะตอนนั้นเราไม่เอาไงก็ไม่เอา สุดท้ายก็ไป เอาไปสอนปุ๊บก็ได้แชมป์เด็กๆได้แชมป์นะโรงเรียนได้แชมป์ไปทุกเวทีที่หนึ่งทุกเวทีจนถึง ถ้วย ทวีนวันถ้วยทูหม่อมหญิงอุบลรัตน์เราก็ชนะเลิศได้รับถ้วยประธานมา1ใบ ตอนนั้นนะ แล้วก็ ออกจากโรงเรียนนั้นมา ก็ย้ายมาสอนที่โรงเรียน นะที่ผมพูดถึงโรงเรียนเพชรพิทยาคม มาสอน จากเด็กไม่เป็นเลยเด็กตัวเล็ก เอาเด็กประถมไปแข่งกับเด็กโต ปรากฏว่าเราก็ได้แชมป์ เราก็ชนะมาทุกโรงเรียนเนี่ยผมก็ชนะมาหมดทุกโรงเรียน ระหว่างที่เราอยู่โรงเรียนนั้นน่ะ โรงเรียนเราไม่เคยได้ที่สอง เราชนะเลิศทุกโรงเรียนทุกเวทีที่เราไป จนถ้วยที่ใหญ่ก็คือถ้วยองค์พระองค์โสมเราชนะถ้วยพระประธานมาถ้วยประธานมา ของพระองค์โสมนะครับเราก็ชนะมาใช่ว่า สองโรงเรียนได้ถ้วย ใหญ่สองโรงเรียนนะถ้วยใหญ่ ก็เลยเป็นที่รู้จักในจังหวัดชลบุรี คุณน้องก็ได้เบอร์มาได้เบอร์จากผมมา จากผู้ใหญ่นะครับ ผมก็เลยได้เข้าไปสอนข้างในเรือนจำแล้วก็ ระหว่างที่สอนสมัยก่อน มันก็ต้องสอนไล่ตั้งแต่แรกกลองก็ต้องไล่เลย1 2 3 4 1 2 3เหยียบกระเดื่องก็ต้องที่1ไปด้วยเปะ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 แล้วก็ดูโน้ตไปด้วย นับห้องไปด้วย สอนตั้งแต่เบสิกตั้งแต่การจับไม้จับยังไงจับยังไงถือยังไงตียังไง นะครับการนั่งนั่งยังไงนั่งกับตัวกลองจะนั่งยังไงก็สอน ก็ จนเป็นวงที่ดีวงหนึ่ง แล้วก็เริ่มต่อยอดของวงดนตรี ก็มีงานเข้ามา มีงานรับเสด็จเข้ามานะครับ งานรับเสด็จเข้ามานะครับก็มีงานได้โชว์นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลัง ทีนี้ก็ น้องๆระหว่างน้องเรียนเนี่ย มันก็มีปัญหาข้างในเยอะ ปัญหาของตัวพวกเขาเอง <laughs> เป็นปัญหาตลกๆคือเขาก็จะมาฝากเบอร์กับเรา วิทยากรต้องระวัง น้องๆจะฝากเบอร์กับเราว่า พ่ออย่าเรียกพ่อพ่อ ฝากโทรหาคนนั้นหน่อยโทรหาคนนี้หน่อยอะไรเงี้ย เราก็จะเอาเบอร์นั้นมาให้กับคุณน้องมาให้กับคุณนุข้างหน้า ให้เขาโทรใครฝากมาโดนหมด <laughs> โดนกลับไป เดี๋ยวคุณน้องไปเช็งหมดแล้วคุณนุส่งให้คุณน้องต่อไปเช็งกันเอง ปรากฏว่า ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการฝากเบอร์ให้ผมไปหาใครนะ มีเฉพาะ มีอันเดียวที่ผมบอกว่าผมไปคือ ลูกสาวของผู้ต้องขังจะโดนน้าชายข่มขืน อันเนี้ยจะโดนข่มขืน เขาก็ร้องไห้ บอกกับเรา แล้วก็หยุดสอนตอนนั้นเลยแล้วออกมาเลยแล้วก็เตรียมพวกแล้วก็ไปเลย ปรากฏว่า ก็ไปห้ามทับได้นะครับได้พม.มาช่วยแล้วช่วย ชวนผู้หลักผู้ใหญ่ไป ปรากฏว่าเด็กคนนี้ก็รอด แต่ก็รอดพ้นมาได้ จนแม่พ้นโทษแล้วก็กลับบ้านด้วยกันผมก็ไปส่งที่บ้านผมก็ขับรถไปส่งเอง นะครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กแล้วก็ตัว ผู้ต้องขังด้วยอดีตผู้ต้องขังด้วย คือเราช่วยหมดเลยถ้าเป็นแบบนี้นะเราเข้าไปยุ่งเรายินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แต่เรื่องของการสอนในข้างในจะมีเยอะ ในเรือนจำเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของว่า ร้อนก็จะร้อนกว่าคนอื่นเขา ร้อนอากาศร้อนเนี่ยจะร้อนมากร้อนกว่าคนอื่นเขา อันนี้อย่าให้เชื่อนี่เราอยู่ในเรือนจำมานาน หนาวจะหนาวคนอื่นเขานะแต่ผมไม่เคยสัมผัสอากาศหนาวข้างในเลยไม่รู้ แต่หนาวถ้ามีหน้าหนาวเมื่อไหร่เนี่ยแต่ต้องใส่เสื้อกันหนาวกัน ไม่รู้ว่าจะร้อนแค่ไหนจะมีแดดแค่ไหนจะอุ่น <laughs> อากาศจะไม่หนาวเราไม่ใส่เราไปอย่างเราสบายๆแต่เด็กๆจะใส่เสื้อกันหนาวเพราะมันถึงหน้าหนาวแล้วเนี่ยถึงหน้าหนาวแล้ว ประมาณนั้นก็จะต้องมีของเขาแหละเพราะว่าเราเคยคิดว่า ไอ้ตอนเราแว่นตาไปบริจาคดีไหม แว่นตาเนี่ยแว่นสายตาเนี่ยระหว่างมันต้องมีคนสายตาสั้นบ้างเหรอวะ ปรากฏว่า <laughs> สั้นทั้งคุก <laughs> ทุกคนอยากได้หมดสั้นไม่สั้นไม่รู้แต่กูอยากมีกูก็ต้องมีแว่นกับเขาแหละกูต้องมาอยู่เนี่ยกูต้องมีกับเขาเขามีแว่นกูต้องมีด้วย ก็เลยโครงการแว่นตายกเลิกไปเนื่องจากว่าสงสารสปอนเซอร์ แล้วตอนแรกเรากะว่าใน 1,300 คนเมื่อก่อนเนี่ย ทำให้มีสัก800คนโอเคไว้ ไม่เกินพันเนาะ300คน800คน500คนอะไรเงี้ยประมาณนั้น500อันไหวไหม สปอนเซอร์บอกโอเคเลยอาจารย์ผมจัดการให้ เช็คไปโอ้โหสายตาสั้นเพียบเลยทั้งสั้นทั้งยาวมา1,000 กว่าคน เรายกเลิกก่อนสงสารเขา นะครับว่าเราบอกแจ้งจำนวนไปแค่นั้น ก็ต้องถอยออกบางเรื่องนะทำไม่ได้ บางเรื่องนะครับแล้วก็ไปสนุกสนานกันไป แต่พูดถึงความสำเร็จ ในวงแรก ความสำเร็จในวงแรกเนี่ยเป็นวงดนตรีที่ เล่นดนตรีเนี่ยเขาไม่ได้เล่นโน้ต <coughs> แบบคนข้างนอกนะครับเพราะเวลา เรียนเวลาสอนเขาเนี่ยผมมีจำกัดว่าเด็กที่จะมาอยู่ในวงได้เนี่ยที่จะมาเรียนดนตรีได้ต้องมีโทษไม่น้อยกว่า5ปี เนื่องจากว่าพอซ้อมแล้วต้องได้เล่นซ้อมต้องได้โชว์ เลยมีข้อจำกัดตรงนี้นิดนึงต้องมี5ปี ผมก็เลยได้นักดนตรีมาค่อนข้าง โทษสูง แล้วก็ได้เล่นด้วยกันตลอดได้ทำงานด้วยกันได้อะไรตลอดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่โอเคมากๆเลย โอเคมากๆเลยนะครับน้องๆก็ใส่ใจ ผมก็ไปได้มือกลอง จริงเป็นนักมวย <laughs> มือกลองเป็นนักมวย พอดีว่าตีกลองดีมาก ผมเลยแอบกระซิบอาจารย์ปาความลับแตกนะ <laughs> ว่า บอกให้ ตีกลองดีกว่า ลุงกับมวยเยอะไปเจ็บตัวด้วย <laughs> คุยกันปรากฏว่าเด็กออกจากมวยอาจารย์ปามา อยู่กับผมแต่นักมวยแกเยอะตอนนั้นนักมวยแกหลายคน เด็กแกก็มาอยู่กับผมแทนมัน มาเล่นตีมาตีกลองให้ผมแทนที่จะไปต่อยมวยเปลี่ยนใจ อันนั้นก็ได้มือกลองมา สวยด้วยหน้าตาดีนะหุ่นดีหน้าตาดีเลยมันเป็นคนที่แบบ perfect อ่ะ ถ้าตีกลองได้ดี อันนี้เป็นมือกลองรุ่น2รุ่นแรกจะเป็น ไม่เอ่ยชื่อเนาะหมายว่ารุ่นแรกก็ไปอีกคนนึงเป็นรุ่นแรก ก็จะดื้อๆหน่อยนิดนึงแต่เขาก็ตีกลองได้ดีเหมือนกันพอๆกันเนี่ยตีพอๆกันฝีมือใกล้เคียงกันหมด แต่คนที่ออกงานประจำก็จะเป็นไอ้คนนี้แหละไอ้คนที่เป็นมือกลองมีนักมวย นะครับก็ คือใครมาแตะผมไม่ได้เลยนะในเรือนจำเนี่ยไม่ได้ <laughs> เด็กพวกนี้กันป้องกันหมด พ่อนี่คือผู้ยิ่งใหญ่ในเรือนจำ ใครจะพูดมาจาอะไรไม่ได้ ความสนุกในนั้นก็จะมีเรื่องของ ไอ้ความร้อนความหนาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ตลกก็ เวลาปวดหัวเวลารับยาเนี่ยรับยาก่อนนอนเนี่ยคนที่ไม่ป่วยก็จะป่วยเขาด้วยกูก็อยากกินยาเขาด้วย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยคือไม่ได้ป่วยหรอกขั้นเนื้อขั้นตัว เดี๋ยว6 โมงก็ต้องรับยาจะไปรับยากับเขาด้วยต้องกินยาเขาด้วย ไอ้คนที่แบบ อย่างที่บอกหนาวกว่าหนาวกว่าเขาญาติต้องเอาเสื้อกันหนาวมานะแต่ญาติข้างนอกนะขี่รถมาเนี่ยร้อนกระหน่ำเลยแต่ว่าไอ้คนข้างในใส่เสื้อกันหนาวเพราะมันหน้าหนาวเข้าใจไหมเพราะมันหน้าหนาวอันนี้คือความน่ารักของข้างในว่า เหมือนเขา ก็อยากจะทำอะว่า มันถึงหน้าหนาวแล้วกูต้องมีเสื้อกันหนาวนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็ประมาณนี้ก็จะร้อนไงเขาก็จะใส่เสื้อกันหนาวกันเราก็เห็นแล้วก็เราก็แซวอยู่บ่อยๆว่าโอ้วันนี้หนาวนะมีหิมะตกเลยอะไรเงี้ยแย่เล่นกัน นะครับแต่แล้วก็อย่างที่เห็นแหละครับว่าข้างในเรือนจำก็ไม่ได้มีเฉพาะกองงานดนตรีสากลอย่างเดียว ก็จะมีทั้งเย็บปักถักร้อยมีงานเสื้อผ้างานประดิษฐ์งานอะไรเงี้ยซึ่งท่านก็จะเห็นจากผลิตภัณฑ์ของ สถานหญิงชลบุรีซึ่งตอนนี้หน้าเรือนจำมีขาย มีเสื้อมีหมอนมีที่ใส่ทิชชู่มีอะไรน่ารักเยอะเลย ท่านสามารถไปนั่งทานกาแฟหน้าเรือนจำหญิงนะหน้าท้ายฐานหญิงชลบุรีแล้วตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชนหนึ่ง ท่านสามารถไปเลือกซื้อสินค้าตรงนั้นได้นะครับราคาไม่แพงก็คุณภาพดีด้วยลองไปดูนะเสื้อที่ผมใส่บางทีเสื้อที่ผมใส่ทำงานเนี่ยเสื้อเชิ้ตอะเสื้อฮาวายก็ตัดให้สวยโอ้ลงตัวพอดีเลยก็ตัดให้สวยมาก เฮ้ยบอกว่า ของพวกเนี้ยมันมีอยู่ในตัวของเด็กพวกนี้อยู่ในตัวของผู้ต้องขัง นี่เล่าเฉพาะทหารหญิงชลบุรีก่อนนะครับในวันแรกนะครับแล้วก็ ความน่ารักของพวกเขาเนี่ยคือหนึ่งเขารักเรามากเขารักเรามาก เขาจะแอบ เขาจะซื้อเขารู้ว่าเรากินเป๊ปซี่อ่ะ คือผมกินน้ำอัดลม เขาก็จะซื้อน้ำอัดลมมาให้ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ มันก็มีน้ำอัดลมมาให้กินทุกวันอ่ะ เราก็นึกว่า ทางเรือนจำเขาดูแลเนาะ ทางเรือนจำเขาดูแลเฮ้ยน้ำอัดลมดีเว้ยมีโค้กมีเป๊ปซี่กินทุกวันเลยเรารู้ด้วยนะเราไม่กินโค้กกินเป๊ปซี่นะเรากินเป๊ปซี่เราเน้นเป๊ปซี่เนาะเขาก็โอ้เฮ้ยดีว่ะ มีเป๊ปซี่กินทุกวันเลยก็สอนไปก็กินเป๊ปซี่ไป กาแฟก็มีอะไรก็มีครบหมดทุกอย่างก็ดูแลเราอย่างดี ปรากฏว่าความมาแตกตรงที่ว่า เขาเรียกว่าโจมก็ได้โจมก็คือ ผู้คุมแล้วก็จะรวมตัวกันโดยไม่บอกใครก็โจมเข้าที่พักโจมเข้ากองงานโจมเข้าอะไรอะ เป๊ปซี่ที่สะสมไว้ผมอะดูตังลูกหลังตู้แอมอะหลังตู้แอมข้างหลังมันจะมีช่องอยู่ เป๊ปซี่เรียงเป็นลังเลย โดนยึดหมดนั่งขำกันผมบอก ไปซื้อมาเมื่อไหร่เขาจัดเวรกันซื้อเขาจัดเวรกันซื้อว่า คนนี้วันนี้คนนี้วันนี้คนนี้วันนี้ก็ซื้อมาสะสมไว้แล้วแต่ผมจะกินเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ไง ไม่รู้ตอนหลังก็เลยบอกเขาห้ามซื้อ แต่สั่งห้ามบอกไม่ต้องซื้อละพอแล้วเพราะว่าไม่ต้องเปลืองเงินเดี๋ยวเรากินอะไรก็ได้ก็กินน้ำเปล่าก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องซื้อหรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูแลตัวเราเองได้ไม่เป็นไร แล้วก็บอกเขาเพราะว่า เกรงใจแล้วก็สงสารเขาด้วยว่าอยู่ข้างในก็ไม่ค่อยมีเงินก็ไม่ได้ ญาติเจอก็ไม่ค่อยฝากเงินให้ใช่ไหม ถ้ากลายเป็นว่า เอาเงินมาซื้อให้เรากินอีกเราเพิ่งมารู้เราก็เลย ยกเลิกกันนี้ไป แต่เขาก็ยังนะเขาก็ยังทำเขาโดยปกติเขาบอกไม่เป็นไรพวกหนูเต็มใจว่า เขาก็เตรียมไว้ให้ นี่คือความน่ารักของเด็กๆข้างใน ความ ตั้งใจซ้อมไหมของเด็กข้างในตั้งใจมาก ระหว่างที่ผมไม่อยู่เนี่ย มันไม่เหมือนกับสอนเด็กข้างนอกนะ เด็กข้างนอกซ้อมต่อหน้า ไม่เกิน2 นาทีก็จะหยุดละ หยุดแล้วเราต้องไปจี้ใหม่ซ้อมใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กลับไปบ้านปุ๊บไม่ซ้อมต่อกลับมาเหมือนเดิม อันนี้เด็กข้างนอกส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ เด็กข้างในเนี่ย อันนี้ต้องได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกวันเขาได้ อีกวันเขาได้ สั่งแบบนี้ได้แบบนี้สั่งแบบนี้ได้แบบนี้สั่งแบบนี้ได้แบบนี้นี่คือข้างใน นี่ข้างในนี่คือความใส่ใจของคุณข้างใน วันนี้ขอตรงนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดู ออกมาได้ดี อันนี้คือเด็กข้างนอกนี่ความตั้งใจ ของอาจจะเป็นพวกเขาโตกว่าอายุ20กว่าแล้วก็อาจ จะโตกว่าแล้วก็มีความตั้งใจมากกว่านะครับอันนี้คือเรื่องของ ความผูกพันกันความผูกพันนะครับที่มาที่ไป เริ่มแรกแล้วก็เริ่มจากวงดนตรี4ชิ้นก่อนตอนนั้นมีแค่เปียโนตัวหนึ่ง กลองชุดหนึ่ง กีตาร์ เล่น2คนเบส1คน เป็นวงมี5คนนักร้องนำ 2-3 คนแล้วแต่ไม่เป็นไร นักร้องเยอะ เราก็เริ่มทำโครงการว่า แล้วก็บอกท่านผอ.ว่า ท่านครับเกิด เด็กเล่นแบบเนี้ยมันไม่เป็น คือเด็กที่ระหว่างเวลาการเรียนดนตรีเนี่ย มันต้องมีเครื่องมือในมือ พอเราบอกอ้าวไล่นิ้วนะครับพอพร้อมกันไล่พร้อมกันไล่แล้วนับจังหวะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1เนี่ยนับ ให้นับเขาก็ไล่ตามเรา ถ้ามีกีตาร์แค่2ตัวเนี่ยได้อีก5คน10คนที่ได้รอเล่นกีตาร์ได้นั่งรอ เพราะนั้นคนเล่นเบสก็ต้องนั่งรอคนเล่นเบสตัวนี้เสร็จก่อนที่จะเขาเล่นเสร็จก่อนถึงจะได้เล่นเพราะนั้นเวลาก็หมด ผมก็เลย เมื่อก่อนดนตรีที่มันสอนนั้นมันประสบความสำเร็จเพราะว่าอย่างโรงเรียน เพชรพยาคมเนี่ยกอง4ชุด ทำไมสำเร็จทำไมประสบความสำเร็จในวงดนตรีทำไมได้ที่1ทำไมไม่เคยได้ที่2เลยชนะเลิศมาตลอด คือ1ดนตรีโรงเรียนสนับสนุนเต็มที่ ผู้ปกครองสนับสนุนเต็มที่เด็กตั้งใจเต็มที่อันนี้คือความสำเร็จนะครับคือกองเนี่ยมี4ชุด นะครับ4ชุด1 2 3 4 4ชุด4 3 3ชุด3ชุดกองมี3ชุด นะครับรวมชุดที่เล่นในวงก็น่าจะเป็น4ชุดนั่นแหละ แล้วก็เบสมี6ตัว เบสมี6ตัว กีตาร์มี10กีตาร์มี15ตัว เปียโนมี30ตัว เป็นเปียโนมี30ตัวลองคิดดูว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเด็กที่จะเล่น เปียโนก็สามารถเล่นได้พร้อมกันทั้งหมด ทั้งห้องเลย กีตาร์ก็สามารถเลือกเล่นได้เลยแล้วก็เราก็แยกเล่นว่าวันนี้ชั่วโมงดนตรีใช่ไหมคุณเลือกอะไรไว้คุณเลือกกีตาร์คุณไปห้องกีตาร์คุณเลือกเปียโนคุณเลือกไปห้องเปียโนคุณเลือกกลองคุณไปห้องกลองคุณเลือกเบสห้องเบสเนี่ยมันแยกกันหมดเลยแยกของผมทั้งชั้นเลยชั้นหนึ่งเป็นดนตรีผมอย่างเดียวเลยเพราะนั้น เด็กที่มาเรียนเนี่ยจะได้เรียนครบทุกชิ้นเลย มาเลยสำเร็จแล้วก็เอาแนวทางเนี่ยมาบอกกับทางเรือนจำว่า ถ้าท่านมีกีตาร์เพิ่มอีกสัก5ตัว เบสสัก2ตัวกลองสักชุดหนึ่งคีย์บอร์ดสักตัวหนึ่ง พอจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยท่านก็พยายามหางบประมาณช่วยให้ก็ได้ของมาสอนเด็ก นั่นแหละครับก็เป็นจุดประกาย ในความที่เด็กมาเล่นยุคนั้นดนตรีเยอะมากยุคนั้นดนตรีเยอะเพราะว่า ทุกคนตั้งใจกันมากๆนะครับอยากจะเล่นเพราะว่าเครื่องมันพอมาแล้วได้เล่นนะครับก็ได้เล่นดนตรีกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในวันแรกเราก็จะคุยกันพูดคุยกันเรื่องของที่มาที่ไปก่อน นะครับ เรื่องจิตอาสา มันไม่อยู่กับตัวของคนทุกคนนะครับจิตอาสามันไม่อยู่ตัวทุกคน คนที่ไม่เคยทำอ่ะ มันแกล้งทำมันทำได้ครั้งเดียว แกล้งทำพวกแกล้งทำอ่ะพวกอยากมีเสียงอยากมีแสงอยากมีอะไรเงี้ย ทำโครงการมาได้โครงการเดียวทั้งชีวิตทำได้ครั้งเดียว แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรต่อเพราะว่า มันทำเองไม่ได้มันสร้างงานจากตัวเองไม่ได้ แต่ผมเนี่ยผมสร้างงานจากตัวผมเอง ผมสร้างจากตัวผมเองผมไม่ได้เกี่ยวกับใคร ผมทำได้ตรงที่ว่า ผมมีความตั้งใจที่จะทำตรงนี้แล้วก็มีความร่วมมือจากทางหน่วยงานราชการ นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ พบกันใน ตอนที่2นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าอะไรสนุกๆให้ฟังสวัสดีครับ